นี่ทุกคนเคยเจอไหม อีตัวนี้มันไม่ใช่แม่ของไอ้พวกนี้นะทุกคน ไม่ใช่แม่ของไอ้ตัวเล็ก มันเป็นยายของไอ้พวกนี้ แล้วดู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 มันทำลูกมันไม่มีนะรอบนี้ ไอ้นี่คือแม่ของเขาจริงๆ แม่ของไอ้ตัวเล็ก พวกแกก็ไม่รู้เลย ที่กินอยู่ทุกวันนี้มันคือนมแห้ง ไม่ได้มีนมให้แกกินเลย ยังอุตส่าห์ไปดูดกันนะ ดูนะ แกจะกินอะไร มีอะไรให้แกดูด ดู ดูดเข้าไป มีแต่นมแห้งๆน่ะ นี่นี่ ไอ้โวยวายก็ไปละ ไอ้จอมโวยวายตัวเนี้ย แล้วสรุป ลูกหมาฉันจะโตไหมเนี่ยแก นางดำ ไอ้หมาขี้อิจฉา อยากมีลูกกับเขา แต่ตัวเองไม่มี และเอาหลานมาเลี้ยง และไม่ยอมให้แม่มันเข้าใกล้ ไม่ยอมให้ไอ้ลายเข้ามาเลี้ยงลูกมัน ตัวเองก็ไม่มีนมให้กิน ตะมุตะมิเลยนะแก กินนมแห้งเข้าไปหลับสบายเลยเนาะ แกจะดูดอะไร มันไม่มีนม ลูกหมาฉันจะรอดไหมเนี่ย อีคุณยาย อีคุณยายอยากเลี้ยง อยากมีลูกแต่มีไม่ได้ มาแย่งลูกคนอื่น อีดำ .com แม่ตัวจริงมาแล้ว อีแม่ตัวปลอมไปแล้ว นี่คือแม่ตัวจริง